You will better understand now, perhaps, in the absence of the key.
เราจะนำ OTOP ภาคที่ 2 ซึ่งมี OTOP ทั้งในภาคชนบทและในภาคเมือง ยังรักษาปรัชญา 3 ด้าน ด้านที่ 1 คือ creativity ความคิดสร้างสรรค์ ก็คือไม่ลอกกันเอาสั้นๆเนี่ย อันที่ 2 ก็คือว่าเป็นเรื่องของ การรักษาสิ่งแวดล้อม คือไม่ทำขึ้นมาแบบปล่อยสารพิษตึมเลยไม่เอา อันที่ 3 เรื่องทรัพยากรมนุษย์สร้างคน เพราะฉะนั้น KPI ของ OTOP ก็คือการที่พึ่งตนเองเป็นสำคัญ Self Help Development การพัฒนาโดยพึ่งตนเอง ดังนั้นเนี่ยเราปรัชญานี้ครอบลงไปทั้งเมืองและภาคชนบท ซึ่งจะทำให้ ในภาคชนบทเราจะรื้อฟื้นวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งเป็นรากฐานของ OTOP วิธีการรู้จักทำของโมโนซุกุริภาษาญี่ปุ่น เป็นสินค้าก็ได้ บริการก็ได้ ท่องเที่ยวก็ได้ หรือทำพวกสินค้าสมัยใหม่ก็ได้ พวกไอ้มือกี้ gaming ต่างๆ รวมทั้งเรื่องของเกี่ยวกับการสร้างบ้านช่างต่างๆ ผมต้องการรื้อฟื้นมันขึ้นมาในภาคชนบท ส่วนภาค gaming อะไรในภาคเมือง ภาค เมืองก็ต้องเป็นการพัฒนา OTOP ในรุ่นใหม่ ดิจิทัลกับ OTOP เนี่ยมันจริงๆมาอันเดียวกัน เพราะว่า ดิจิทัลหรือ gaming เนี่ยมันคืออะไร System Integrator มันคือความคิดนะ มันจะ คิดเกมได้ไงถ้ามันไม่เนี่ย gaming หรือว่าการทำ entertainment หรือแม้แต่การซื้อขายออนไลน์นะแพลตฟอร์มเนี่ย มันต้องใช้จินตนาการนะ เข้าใจไหมไม่ใช่อยู่ดีๆ มีซื้อโปรแกรมมาฉันก็ขายไปเรื่อยมันเป็นไม่ได้เจ๊งเจ๊งมันต้องทั้งสองฝั่งมันต้องบนรากฐานของวัฒนธรรมอันเก่าที่มีมาแล้วพัฒนาไป แล้วก็ใช้ non fungible token ซึ่งเอาเนี่ยเข้าไปขายในตลาดออนไลน์ใช่ไหม คือบ้านนอกก็ต้องขายได้นะ ไม่ใช่อยู่กันแบบทอผ้าอะไรไม่ใช่อย่างนั้น จากนี้ไปของดีๆเนี่ยเอาเข้าไปสู่ NFT ไอ้ภาคเมืองไม่ต้องพูดถึง นะซึ่งในเมืองเนี่ยมีตึกอาบ้านช่องสวยงามต่างๆ มีนั่นมีนี่เด็กมันมีจินตนาการสูงส่ง เอาตรงเนี้ยเข้าสู่ระบบ
You will better understand now, perhaps, in the absence of the key.
Coding Gaming System Integrator มันคือความคิดสร้างสรรค์อยู่บน gaming ผมถามไปลอกเข้ามาได้ไหมหรือเกมฝรั่งเกมอะไรก็ได้ มันไปลอกมาโดนฟ้องตายเลย แล้วถ้าคิดไปของไม่ดีเนี่ย คิดของไม่เฉียบขายได้ไหมไม่มีทาง เพราะฉะนั้นทางเราเนี่ยต้องเอา gaming ของเราเนี่ยส่งออกนอกด้วย แล้วก็เอาวัตถุที่สร้างขึ้นมาโดยคนไทย เข้าสู่ตลาด NFT Non Fungible Token ซื้อขายประมูล นะ ถ้าเมืองไทยเป็นเช่นนั้นก็จะลดความรุนแรงลง ลดไอ้สีเทาลง เพราะตอนนี้คนไทยเราไม่มีตังค์เลยพึ่งสีเทา เละเทะ